ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ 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 เอาละครับพี่น้องนี่โคตรใหญ่เลย โอ้
วางหุ่นลงไปเอาที่ในป่า
โอ้
แม่งต้องลองแล้ว นาบุญแล้ว ปลาตัวหาร่วมตัว
บอที่แรก
2 โลยังไง
บอที่แรกเห็นจะอยู่ในหนาวเห็นต้องมัดไก่ทองกิ้งกึ่งอ่ะ
อะไร2 โลวะ
บ่สองแล้วปลาหาร่วมตัวนี่
นี่ครับผลงาน
ที่แรกเห็นอยู่ในน้ำสนอก
ตับเดียวละ
เราลงไปเอาอยู่ในป่า
ใกล้ๆคุณบ่
เนี่ยโอ้มุมเนี่ย
ป่ามุมน่ะ
บดสองแล้วปลา2 โลนะฮะว่า
ว่าเห็นอยู่ในน้ำไม่ตอนนั้นนะ
5 โลบ่อยู่แล้วเนี่ยปลาตัวนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอก2 โล
ตัวที่แรกอยู่ในน้ำเนาะ เออ สั่งดูสิ
ตายเลย
ปลา2 โลจังเลยเนาะ
อะ
5 โลบ่อยู่แล้วนี่
ที่แรกว่ามีสองเนาะโอ้โห
ไอเดียวกันเลยนะกับที่อันรอบที่ว่าได้แชมป์อ่ะ
ได้ใช่ไหม
เอาแล้วคิดเราแข่งก็แข่งอาทิตย์หน้าอีกนี่กูสึกได้ปลาวันนี้
รู้เรื่อง
วัดไปหาทองเลยเว้ยแมง
เออเห็นตั้งไงต้อง
โลแล้ว เบิ่งยังไง2 โลเนาะหาว่า
ไอ้เหี้ยบอก2 โล
โอ้ไม่ตอนนั้นเห็นอยู่ในน้ำไง
ดีเสียงเดียวเลยอะปั๊บ
กิโล
4 โล เดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายแล้ววะ3 โล 8
คือเงี้ยอย่างนั้น
อ่ะเหยื่อกันตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่น
อันสีเหลืองอันของสวบน่ะ
แดงเหลือง
เหลืองยับว่าแล้วว่าตัวสุดท้ายกับ ยังอมตะคือเก่าว่าเงี้ย
เอามาตายเหยื่อตัวนี้
ข่าวว่าตายดีว่าเงี้ยสวบ
เชื่อยังว่าเราบอกแล้วว่าหนองสองยังไงก็มีตัว
เห็นหันมาเห็นตั้งไงท้องเล่งเกงแล้ว คนวัดอ่ะหล่มชวนเลยอะ
น้องนี่มีปลาอยู่แล้วน้อง พักกันเรียนเลยปลาไปฮอดน้องนี่หมด
โคตรสุดอะ ตาตื่นตาบานได้วันนี้
ไม่มิดด้ามเลยว่ะ
บ่มีขี้มาบ่
เอามาอยู่
ปูตายตัวน้อยไปเลยวะ
แต่มีรายการแข่งอาทิตย์หน้า
แต่ว่าได้ที่นี่เนี่ย
แม่ ขนาดกูไม่ได้สงสารนั่น โอ้ยกูอาบมาได้
อันนี้เท่ากัน
2 โลเด้
2 โล โอ้ พี่น้องครับนี่ ผู้ประสบภัยตอนนี้
เงี้ยสวบ เงี้ยตั้งแต่ปีแรกคุณตัวเนี่ยเก่าๆอ่ะ อ๋อตัวใหญ่ครับว่ะ